กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ วันนี้ผมมีหนังเบาสมองมาสปอยเพื่อนๆฟังกันครับ เมื่อเพื่อนรักข้างบ้านเกิดร่ำรวยขึ้นเพราะคิดค้นสเปรย์กำจัดขี้หมาทำให้ความอิจฉานั้นบังเกิด และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MozzVideo กับหนังเรื่อง Envy แสบซี้ขี้อิจฉา บอกลาเลิกขาดบุหรี่วันนี้ ฟีลดีกลิ่นแน่น ใช้ในสถานที่ปิดได้ คนรอบข้างไม่รำคาญ มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยสำหรับคนที่สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปเลยครับ เรื่องราวของเพื่อนซี้ที่อาศัยอยู่ข้างบ้านกัน ทิมดิงแมน และนิกแวนเดอร์ปาร์คทั้งคู่ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป ต้องตื่นเช้าไปทำงาน ทิมเป็นคนที่จริงจังตรงต่อเวลา มีเมียสุดสวยที่ชื่อว่าเดบบี้ ส่วนนิกนั้นเป็นคนชิวๆง่ายๆ เมียของเขาชื่อว่านาตาลี ทั้งคู่มีเมียหนึ่งคน ลูกสองคนชายหญิงเหมือนกัน แถมยังทำงานที่โรงกระดาษทรายที่เดียวกันอีก โดยทุกเช้าเนี่ยทิมจะมารับนิกไปทำงานด้วยกันนะครับ ขึ้นรถมานิกเนี่ยก็ไปจิ้มน้ำเชื่อมที่เลอะกางเกงเพื่อนกินซะงั้น หิวอะไรขนาดนั้น เมื่อทั้งคู่มาถึงที่ทำงานก็แยกย้ายกัน ทิมเนี่ยรู้สึกจะมีตำแหน่งสูงกว่านิกนะครับ และวันนี้ทั้งคู่เนี่ยก็ได้ใบประเมินการทำงาน แต่นิกเนี่ยก็มาบ่นกับทิมว่ากราฟประเมินในหัวข้อสมาธิของเขาเนี่ยตกแดงเถือกเลย ทิมจึงบอกเพื่อนว่าก็นายมันสมาธิสั้น และลองให้เพื่อนเนี่ยนั่งเก้าอี้ของตัวเอง พยายามบอกเพื่อนว่าถ้านายมีสมาธิมากกว่านี้เนี่ยหน้าที่การงานอาจจะดีขึ้น แต่ไอ้นิกเนี่ยก็นั่งสบายเกินครับ จนหลับซะงั้นไม่ได้ฟังเพื่อนพูดเลย เมื่อเลิกงานกลับบ้าน ขณะที่พูดคุยกันในรถติดไฟแดงอยู่ ทั้งคู่เนี่ยก็ได้เห็นชายคนหนึ่งนำหมาออกมาขี้ พอหมาขี้เสร็จ ชายคนนั้นเนี่ยก็หยิบขี้หมาตัวเองเก็บครับ ทั้งคู่เนี่ยเกือบอ้วก และพอมาถึงหน้าบ้านนิกจู่ๆก็บอกว่าเขาเนี่ยคิดอะไรออก ถ้ามันมีสเปรย์ที่ฉีดขี้หมาและขี้หมาหายไปล่ะ ถ้าเราทำได้เนี่ยรวยแน่ๆ แต่ทิมก็ถามกลับว่าแล้วมันหายไปไหนล่ะ และก็แยกย้ายกันกลับบ้านไม่ได้คิดอะไรพอตกดึกทิมกำลังจะนอนนะครับ นิกเนี่ยก็โทรมาหา และก็บอกว่าคิดชื่อสินค้าสเปรย์กำจัดขี้หมาได้แล้ว ชื่อว่าเวพูไลท์ทิมเนี่ยก็เอออไปกับเพื่อนนะครับ เพราะคิดว่านิกเนี่ยก็แค่คิดอะไรลมๆแล้งๆเฉยๆแต่รู้สึกว่านิกเนี่ยแม่งจะเอาจริงนะครับวันต่อมาขณะที่ทั้งคู่เนี่ยไปชมลูกเล่นเบสบอล นิกเนี่ยก็ยังไม่จบครับ บอกว่าเอาเรื่องสเปรย์เนี่ยไปบอกคนชื่อดีมิทีฟและคนนั้นเนี่ยก็บอกว่าความคิดนิกเนี่ยสุดยอด แต่ทิมเนี่ยกลับบอกเพื่อนว่าให้หยุดคิดเรื่องนี้เถอะมันเพ้อเจ้อพอเสร็จครอบครัวทั้งคู่เนี่ยก็ได้มากินอาหารกันครับ และก็ชมการแสดงของลูกๆ คนที่เป่าฮาร์โมนิก้าเนี่ยลูกของนิกนะครับ ส่วนคนตีฝาเนี่ยลูกของทิมนะ และนิกเนี่ยก็เล่าให้ทุกคนฟังเรื่องที่กำลังทดลองทำสเปรย์ขี้หมาครับ และทุกคนเนี่ยก็บอกว่าความคิดเขาเนี่ยเจ๋งมาก แต่ยกเว้นทิมคนเดียวที่ไม่เชื่อว่านิกเนี่ยทำได้ เมียของทิมเนี่ยก็ด่าว่าคุณเนี่ยมันเป็นบ้า ความคิดนี้เนี่ยมันเจ๋งจะตาย ต่อมาขณะที่ทั้งคู่เนี่ยมาชมลูกๆแสดงละครเป็นต้นไม้กันครับซ้อมกันมาตั้ง3เดือนนิกเนี่ยก็บอกทิมอีกว่าเราเนี่ยมาหุ้นกันทำสเปรย์ไหมเพราะตอนนี้เนี่ยผลการทดลองเนี่ยไปได้สวยคนละ 2,000 ดอลลาร์ทิมเนี่ยก็ไม่สนใจนะครับแต่เมียทิมเดบบี้เนี่ยกลับสนใจแต่เขาเนี่ยก็บอกเพื่อนว่าอย่าทำเลยเสียเงินเปล่าและตกดึกในคืนนั้นทิมได้ยินเสียงดังหน้าบ้านนะครับพอออกไปดูเนี่ยก็พบดิกกับเมียและคนชื่อดิมิทีฟที่เป็นคนทำส่วนผสมการทดลองให้และตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็กำลังลองฉีดสเปรย์ที่คิดค้นขึ้นไปที่ขี้หมาครับและเมื่อได้ลองฉีดกองขี้หมาที่กองอยู่ตรงหน้าเนี่ยกลับหายวับไปกับตานิกกับเมียก็ตะโกนดีใจกันใหญ่ว่าจะรวยแล้วเว้ยแต่ทิมเนี่ยก็ยืนเหวออยู่เพราะตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้และเวลาเนี่ยก็ผ่านมา 18 เดือนครับผลิตภัณฑ์กำจัดขี้เวพูไลท์ก็โด่งดังขายดีมากตอนนี้จนนิกเนี่ยมีบ้านหลังโคตรใหญ่มีคนคอยรับใช้แต่ก็ยังเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของครอบครัวทิมนะครับและเมียนิกนาตาลีตอนนี้เนี่ยเธอก็กำลังจะลงเล่นการเมืองด้วยพอถึงเวลาอาหารคนใช้ก็เอาเมนูที่ชื่อว่าฟานมาเสิร์ฟซึ่งครอบครัวของทิมเนี่ยก็ไม่เคยกินมาก่อนนะครับนิกก็บอกว่าอยากให้ลองกินมันเนี่ยอร่อยมาก พอทิมกลับมาบ้านลูกชายของเขาเนี่ยก็บอกอยากให้ที่บ้านเนี่ยมีฟานกินบ้างและสระว่ายน้ำที่พ่อกำลังจะสร้างเนี่ยมันก็เล็กนิดเดียวและเมียก็ยังมาบอกว่าถ้าคุณจ่าย 2,000 ดอลลาร์ตอนนั้นเนี่ยก็คงจะรวยไปแล้วและตอนนี้ทิมเนี่ยก็เหมือนจะมีความอิจฉานิกมากเลยครับเพราะทุกคนในบ้านเนี่ยเอาแต่พูดถึงเขาแต่นิกเนี่ยแม่งก็รวยมากจริงๆนะซื้อม้าสีขาวมาเป็นสัตว์เลี้ยงชื่อว่าคอกี้คนในบ้านทิมเนี่ยก็ชอบซะด้วยแต่ทิมเนี่ยก็หาข้อเสียมาพูดว่าม้าเนี่ยมันขี้รดสนามเมียเนี่ยก็บอกว่าก็เอาสเปรย์ฉีดขี้เนี่ยฉีดซิแต่เขาเนี่ยก็เอาสเปรย์ไปทิ้งครับและบอกว่ามันก็แค่สเปรย์บ้าๆและนิกก็เข้ามาพอดีและถามว่าเครื่องชงกาแฟที่เขาให้เนี่ยอร่อยไหมทิมก็บอกว่าอร่อยทั้งที่เขาเนี่ยกินกาแฟชงเองครับเพราะอิจฉาเพื่อนมากไม่อยากกินเครื่องชงกาแฟเพื่อนและนิกก็ชวนทิมไปตีกอล์ฟครับและเราเนี่ยก็ได้รู้ว่าบ้านนิกจริงๆเนี่ยแม่งโคตรใหญ่เลยนะตอนนี้และที่เขาไม่ย้ายไปที่อื่นเนี่ยก็เพราะอยากอยู่ใกล้ๆเพื่อนนี่แหละครับโคตรดีต่อมาเดบบี้เมียทิมเนี่ยก็หอบลูกเมียไปอยู่กับป้าครับเพราะเธอบอกว่ารู้สึกอายนะที่นิกเนี่ยมีทุกอย่างแต่ครอบครัวเธอเนี่ยไม่มีเลยทิมเนี่ยก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวนะครับเฝ้าดูนิกมีความสุขกับครอบครัวแต่เขาเนี่ยต้องไปทำงานอยู่ทุกวันเป็นลูกจ้างอยู่และวันนี้เจ้านายเนี่ยก็บ่นว่ามักนี้เขาเนี่ยเหม่อๆเพราะอะไรทิมด้วยความเครียดเนี่ยก็หัวร้อนด่าเจ้านายไปชุดใหญ่ซะงั้นครับ และทิมก็มาที่บาร์ครับพอโดนเจ้านายไล่ออกเรียบร้อยแล้วเขาเนี่ยก็สั่งเหล้ากินนะแต่จู่ๆเนี่ยก็มีชายที่ชื่อว่าเจแมนเดินเข้ามาคุยบอกว่าเห็นทิมเศร้าๆให้ทิมเนี่ยระบายให้เขาฟังทิมก็ได้เล่าให้ฟังว่าเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยร่ำรวยเวอร์วังจนน่าหมั่นไส้และครอบครัวเขาเนี่ยก็หนีอีกไอ้เจแมนเนี่ยก็เหมือนจะดูร้ายๆนะครับเสนอให้ทิมเนี่ยไปก่อกวนหาเรื่องบ้านนั้นเลยก่อนที่ทิมเนี่ยจะรีบกลับบ้านเพราะว่ามันนั่งเนี่ยตั้งนานแล้วนะ พอกลับมาบ้านทิมก็มาบอกคนที่กำลังจะขุดสระครับว่าให้ยกเลิกเพราะเขาเนี่ยไม่มีเงินจ่ายนิกเนี่ยก็ให้คนใช้เอาไวน์มาให้ทิมเนี่ยก็ดื่มไวน์ต่อจนเมาเลยนะและเสียงในหัวที่ไอเจแมนที่ร้านเหล้าเนี่ยบอกว่าก่อกวนมันเลยก่อกวนมันเลยก็เข้ามาในหูตลอดทิมที่เมาอยู่เนี่ยก็ไปเอาลูกธนูใส่ดอกครับและก็เล็งไปที่บ้านตัวเองและยิงและเสียงที่ตามมาเนี่ยมันเหมือนกับเสียงม้าร้องเลยครับเขาเนี่ยจึงวิ่งไปดูและพบว่าม้าที่ชื่อคอกี้ของนิกเนี่ยนอนตายอยู่หน้าบ้านเขาลูกธนูปักอยู่เขาเนี่ยก็ตกใจมากพยายามบอกให้คอกี้เนี่ยลุกขึ้นมันคงจะลุกอยู่หรอกทิมที่กลัวความผิดเนี่ยก็เลยเอาคอกี้เนี่ยลงหลุมที่ขุดสระนี่แหละและกลบดินทับก่อนจะมานอนพอรุ่งเช้าเจแมนเนี่ยก็มาหาที่บ้านครับบอกว่าเอารถมาคืนทิมเนี่ยไม่เอารถกลับแต่นั่งแท็กซี่กลับทิมเนี่ยก็เลยเล่าให้เจแมนฟังว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาฆ่าม้าเพื่อนและฝังกลบไว้และจู่ๆลูกเมียเนี่ยก็กลับมาพอดีครับทิมเนี่ยก็ตกใจใหญ่เลยนะให้เจแมนไปซ่อนเจแมนก็บอกว่าจะซ่อนทำไมแค่เอารถมาคืนเมียเนี่ยก็เข้ามาและเจอกับเจแมนเนี่ยก็ตกใจแต่เจแมนเนี่ยก็เนียนบอกไปว่าเป็นคนขุดสระและที่ต้องถมสระเนี่ยก็เพราะว่าขุดเจอท่อก่อนที่เขาเนี่ยจะกลับไปนิกตอนนี้เนี่ยก็วุ่นเลยครับตามหาม้าคอกี้ของเขาถามทิมเนี่ยทิมก็บอกว่าไม่เห็นเลยนะแต่ทิมเนี่ยก็รู้สึกเสียใจนะครับแต่ก็ไม่กล้าบอกนิกก็ประกาศตามหาใหญ่เลยแถมตั้งเงินรางวัลให้คนที่หาเจอถึง 50,000 ดอลลาร์ทิมเนี่ยก็ปลอบเพื่อนนะครับแล้วก็คิดมากเข้าไปใหญ่ทิมที่โดนไล่ออกเนี่ยก็ยังไม่บอกเมียนะตอนนี้และได้ไปหาเจแมนที่บาร์บอกว่าเขาเนี่ยจะสารภาพเรื่องที่ฆ่าม้าแต่ไอ้เจแมนเนี่ยก็บอกว่าทำอย่างนั้นเนี่ยไม่ดีหรอกให้เขาเนี่ยเอาม้าไปแล้วทำท่าทีว่าเจอม้าและรับรางวัลมาแบ่งกันดีกว่าแต่ม้าเนี่ยก็อยู่ในสนามหน้าบ้านนะครับถ้าขุดขึ้นมาน่ะต้องเสียงดังคนรู้แน่ๆเจแมนจึงเสนอว่าเขาเนี่ยมีบ้านพักต่างอากาศอยู่ให้ทิมและครอบครัวเนี่ยไปพักที่นั่นก่อนส่วนเจแมนน่ะจะขุดม้าเองทิมจึงมาที่บ้านครับและชวนเมียเดบบี้เนี่ยไปพักร้อนที่บ้านพักริมบึงของเพื่อนเดบบี้เนี่ยก็ตกลงขณะเดียวกันตอนนี้เนี่ยประชาชนในเมืองเนี่ยก็กำลังประท้วงครับเรื่องสเปรย์กำจัดขี้หมาถามว่าขี้หมาหายไปไหนขี้หมาหายไปไหนดิกกับเมียเนี่ยก็ตกใจมากนะตอนนี้ทิมก็มาถึงบ้านพักต่างอากาศครับที่ต้องเดินเท้าเข้าไปนะโคตรทุรักทุเลเมียก็บอกว่ามีบ้านจริงไหมเนี่ยพอเดินเข้าป่ามาถึงบ้านเนี่ยก็นึกว่าบ้านผีสิงครับเมียเนี่ยถึงก็ปวดหัวแถมบึงที่ว่าเนี่ยก็เป็นหนองน้ำกระจิ๋วเดียวเท่านั้นแต่ทิมเนี่ยก็ต้องให้ครอบครัวนอนที่นี่นะตามแผนตกดึกเนี่ยก็มีใครไม่รู้นะครับมานึกว่าผีพอทิมไปดูเนี่ยก็เป็นคนที่เจแมนเนี่ยฝากมาบอกว่าให้รีบไปหาที่บ้านทิมจึงบอกเมียว่าเดี๋ยวกลับมาพอทิมมาที่บ้านเนี่ยก็เจอเจแมนครับแต่ดิกเนี่ยก็โทรมาหาพอดีเลยนะบอกว่าจะมาหาอยู่บ้านทิมเลยบอกว่าเดี๋ยวไปหาที่บ้านเองและได้บอกให้เจแมนเนี่ยเอาม้าขึ้นหลังคารถเขาอย่างเงียบๆทิมมาหานิกที่บ้านนิกก็เล่าว่าทะเลาะกับเมียนะครับเรื่องที่คนในเมืองเนี่ยตั้งม็อบถามว่าขี้หมาหายไปไหนเพราะเธอเนี่ยกำลังจะเลือกตั้งแต่ดิกเนี่ยก็ไม่รู้ครับว่ามันหายไปไหนเหมือนกันทิมเนี่ยก็ปลอบเพื่อนกล่อมเพื่อนนะจนหลับไป เจแมนเนี่ยก็เสร็จพอดีทั้งคู่เนี่ยก็ขี่รถที่มีซากม้าตายเนี่ยอยู่บนหลังคาไปและพวกเขาเนี่ยก็ขี่มาเจอด่านตำรวจครับเลยกลัวกันใหญ่แต่ตำรวจเนี่ยก็แค่บอกว่าสะพานข้างหน้าเนี่ยขาดและพวกเขาเนี่ยก็ขี่มากันต่อทิมก็บอกว่าจะทิ้งเมื่อไหร่กันเนี่ยไอ้เจแมนก็ไม่พอใจสักทีนะครับที่ทิ้งทิมจึงตัดสินใจจะทิ้งแม่งตรงนี้แหละแต่พอลงรถมาครับม้าเนี่ยกลับหายไปแล้วจ้าอุตส่าห์ขี่ม้าตั้งไกลม้าเนี่ยตกไปตอนไหนก็ไม่รู้ทิมก็กลับมาที่บ้านผีสิงริมคลองซะเช้าเลยนะครับก่อนที่จะกลับมาบ้านจริงๆของเขามาใช้ชีวิตเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนิกเนี่ยก็โทรให้ไปหาอีกแล้วครับทิมเนี่ยก็ไปหานิกเนี่ยก็พูดกับเพื่อนว่าเขาเนี่ยรู้แล้วว่าทิมเนี่ยโดนไล่ออกจึงอยากให้เดินทางไปกรุงโรมด้วยเพื่อทำธุรกิจและจะให้ทิมเนี่ยเป็นหุ้นส่วน 50-50 เลยครับทำให้ทิมเนี่ยถึงกับพูดอะไรไม่ออกนะเขาเนี่ยไปบอกเมียเดบบี้เนี่ยก็บอกให้ลองสิแล้วก็ดีใจจนออกหน้าออกตาเลยนะทิมกับนิกเนี่ยก็ขึ้นเครื่องบินเตรียมไปกรุงโรมครับทิมก็คิดอะไรออกเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้บอกให้เพื่อนเนี่ยไปขายสเปรย์กำจัดขี้ในสวนสัตว์แถมยังช่วยคิดสเปรย์กำจัดขี้หมาแบบพกพาให้อีกประมาณว่าเดินไปเหยียบขี้ที่ไหนเนี่ยก็ฉีดซะเลยนะและทั้งคู่เนี่ยก็เดินทางมาถึงกรุงโรมครับช่วยกันโฆษณาทำธุรกิจจนสินค้าเนี่ยขายดียิ่งขึ้นไปอีกจนไอ้เจแมนเนี่ยเห็นทิมอยู่ในทีวีเลยโทรไปด่าทิมซะงั้นว่าทิมเนี่ยได้ดีและลืมเขาเจแมนจึงขอเงิน 50,000 ดอลลาร์ไม่งั้นเนี่ยจะเอาเรื่องที่ฆ่าหมาเนี่ยไปแฉ พอทิมกลับมาบ้านเนี่ยเมียก็แต่งตัวรอซะสวยเช้งเลยครับแถมยังซื้อรถใหม่มาด้วยแต่ทิมเนี่ยก็สารภาพเล่าเรื่องทั้งหมดให้เมียฟังครับว่าเขาเนี่ยฆ่าม้าของเพื่อนและตอนนี้ไอ้เจแมนเนี่ยก็อยากได้เงิน 50,000 ดอลลาร์ไม่งั้นเขาเนี่ยจะเอาเรื่องนี้ไปแฉเมียที่ได้ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็บอกให้รีบจ่ายเลยครับแต่ทิมเนี่ยก็กลัวไอ้เจแมนจะไม่จบนะเลยบอกว่าอยากสารภาพกับนิกไปเลยแต่เมียเนี่ยก็กลัวนิกจะโกรธไม่อยากให้บอกและนิกเนี่ยก็เข้ามาพอดีอีกแล้วครับและได้บอกทั้งคู่ว่าเมียของเขาเนี่ยไม่ยอมออกจากห้องเลยไปช่วยคุยให้หน่อย ทุกคนเนี่ยก็ไปครับเดบบี้เนี่ยก็ช่วยคุยให้และที่เมียนิกไม่ออกมาเนี่ยเพราะโมโหเรื่องที่นิกเนี่ยตอบไม่ได้ครับว่าขี้ม้าเนี่ยหายไปไหนและเธอเนี่ยก็กำลังจะลงเลือกตั้งประชาชนเนี่ยก็ก่อม็อบกันใหญ่แต่เดบบี้เนี่ยก็เสนอว่าให้จัดงานชุมนุมขึ้นและให้นิกเนี่ยไปปราศัยกับคนในเมืองไปเลยว่าสเปรย์กำจัดขี้หมาเนี่ยไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมทำให้นาตาลีเนี่ยยอมออกจากห้องครับ พอทิมกลับมาบ้านเนี่ยไอ้เจแมนก็โทรมาอีกแล้วครับบอกทิมว่าเขาเนี่ยไม่อยากได้เงิน 50,000 แล้วแต่อยากเป็นหุ้นส่วนด้วยทิมเนี่ยก็บอกจะบ้าเหรอแต่ไอ้เจแมนเนี่ยก็วางสายไปทิมก็มาปาร์ตี้ที่บ้านนิกสนุกสนานกันขณะที่เจแมนเนี่ยก็พยายามเข้าบ้านทิมอยู่ตอนนี้และม้าหมุนที่บ้านนิกเนี่ยก็มีปัญหาครับเขาจึงชวนทิมเนี่ยไปซ่อมด้วยกันและทิมเนี่ยก็พยายามจะสารภาพกับเพื่อนนะเรื่องที่ฆ่าหมาแต่นิกเนี่ยก็มัวแต่จะไปปิดสวิตช์ม้าหมุนครับแต่ก็ไม่สำเร็จทิมก็ช่วยนะแต่ก็ไม่ได้ม้าหมุนเนี่ยก็เร็วเกินทิมเนี่ยก็พยายามบอกเพื่อนไปหยิบธนูมาพยายามอธิบายแต่เครื่องม้าหมุนเนี่ยก็ระเบิดซะงั้นทำให้หูของนิกเนี่ยอื้อครับทิมก็เอาลูกธนูทำท่ายิงบอกเพื่อนว่าวันนั้นเขาเนี่ยเมาเล็งธนูไปบ้านยิงม้าตายแต่นิกเนี่ยก็ฟังไม่รู้เรื่องทิมเนี่ยก็ยิงธนูไปที่บ้านแต่นิกเนี่ยกลับไม่สนใจเดินเข้าบ้านเฉยแต่ปรากฏว่าลูกธนูเมื่อกี้เนี่ยดันไปปักหลังไอ้เจแมนครับที่กำลังปีนเข้าบ้านอยู่ซะงั้น ทิมก็บอกว่าตายละเขาฆ่าคนแน่ๆรีบไปบอกเมียให้ช่วยขี่รถตามหาเจแมนเมียเนี่ยก็เหมือนจะไม่เชื่อนะครับก่อนที่จะเจอเจแมนเข้าพอคุยกับไอ้เจแมนเนี่ยก็ดันคิดว่าทิมเนี่ยวางแผนจัดการเขาทิมเนี่ยก็บอกว่าใช่สงันทั้งที่มันเป็นเรื่องบังเอิญนะไอ้เจแมนเนี่ยจึงบอกว่าให้ช่วยเอาลูกดอกออกให้หน่อยและจะไม่ยุ่งกับเขาอีกทิมเนี่ยก็เอาออกให้เจแมนเนี่ยก็รีบวิ่งหนีไปเลยครับ พอทิมกลับมาบ้านเนี่ยก็คิดมากนอนไม่หลับอีกแล้วครับอยากสารภาพต่อเพื่อนนะเดินมาหน้าบ้านเนี่ยก็มาเจอนิกโคตรพอดีและที่นิกมาที่นี่เนี่ยเพราะเขาตื่นเต้นที่จะต้องพูดในงานชุมนุมวันพรุ่งนี้ทิมก็บอกให้ดิกเนี่ยตั้งใจฟังเรื่องที่เขาเนี่ยจะสารภาพและเขาเนี่ยก็สารภาพเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนฟังครับในหนังแม่งโคตรเร็วแต่นิกเนี่ยกลับบอกว่าไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยมันแค่เป็นอุบัติเหตุนี่เพื่อนทิมเนี่ยก็บอกว่าใช่แล้วแต่ในใจของเขาเนี่ยมันมีความอิจฉาดิกมากไปหมดทุกอย่างทิมเนี่ยก็ขอโทษนิกบอกว่าเขาเนี่ยไม่สมควรจะเป็นเพื่อนนิกด้วยซ้ำเพราะดิกเนี่ยให้เขามาเยอะมากแต่เขาเนี่ยกลับมาคิดกับนิกอย่างนี้แต่นิกเนี่ยก็บอกว่าคนเราเนี่ยผิดพลาดกันได้เพื่อนและนายเนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนซี้ของฉันเสมอโคตรซึ้งและวันต่อมางานชุมนุมเนี่ยก็เริ่มขึ้นประชาชนเนี่ยก็มาเยอะมากเลยครับตะโกนกันว่าขี้หมาไปไหนขี้หมาไปไหนนิกเนี่ยก็ขึ้นปราศรัยและกำลังจะตอบทุกคนว่าขี้หมาเนี่ยไปไหนแต่จู่ๆเนี่ยคอกี้ม้าสีขาวของเขาเนี่ยก็ลอยผ่านแม่น้ำมาครับตัวบวมมาเลยนะทำให้ทุกคนเนี่ยสนใจไปที่หมาและนิกเนี่ยก็ถูกโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยเรียกตัวไปครับพอซากม้าตายในแม่น้ำเนี่ยต้องตรวจสอบหมอก็ถามว่าให้ม้าเนี่ยกินแอปเปิลเยอะไหมนิกก็บอกว่ามันเนี่ยชอบไปกินแอปเปิลของบ้านเพื่อนบ้านและหมอเนี่ยก็ถามครอบครัวทิมว่าม้าเนี่ยเคยขี้รถสนามไหมเดบบี้เนี่ยก็บอกว่าเคยแต่เราเนี่ยใช้สเปรย์กำจัดขี้หมาฉีดเอาและหมอเนี่ยก็สรุปได้ว่าม้าตัวนั้นเนี่ยตายเพราะสารพิษครับธนูเนี่ยไม่ได้ทำให้ม้าตายแต่เป็นสารเคมีที่อยู่ในสเปรย์เมื่อสารเคมีเนี่ยไปเจอกับแบคทีเรียในขี้เนี่ยทำให้เกิดสารพิษทำให้ม้าที่กินแอปเปิลปนเปื้อนสารพิษเนี่ยตายครับทำให้ทุกคนเนี่ยช็อกไปเลยนะและสินค้าของเขาเนี่ยก็ต้องถูกตีคืนหมดเลยนะตอนนี้ชีวิตพลิกผันอีกครั้งถึงกลับต้องประมูลของในบ้านในขายสองครอบครัวเนี่ยก็นั่งสิ้นหวังกันเลยนะทีนี้แต่จู่ๆทิมเนี่ยก็ได้ยินคนประมูลของเนี่ยพูดถึงขนมที่ชื่อฟานทำให้เขาเนี่ยนึกอะไรออกจึงกระซิบบอกนิกนิกที่ได้ฟังเนี่ยก็บอกให้ยกเลิกการประมูลทั้งหมดเลยครับและทั้งคู่เนี่ยก็ได้เริ่มธุรกิจกันใหม่คือขนมที่ชื่อฟรานในแพ็กเกจคล้ายๆยาสีฟันครับช่วยกันโฆษณาโปรโมทจนประสบความสำเร็จอีกครั้งไอ้เจแมนก็มาเป็นหน้าม้าคอยถามในรายการซะด้วยและหนังนี่ก็ได้จบลงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆพอจะเฮฮากันได้บ้างไหมเอ่ยมีอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้นะครับและหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 4.8 คะแนน Rotten Tomato 8% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ